การเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ ประเด็นชี้ขาดอาจจะไม่ได้อยู่ที่นโยบายเศรษฐกิจ หรือคำขวัญเท่ๆอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ตัวเลขชุดหนึ่งครับ เป็นตัวเลขที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก และมันกำลังจะชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยไปอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ คำว่าสึนามิประชากรเนี่ยฟังดูอาจจะเหมือนคำขู่ทางการเมืองนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เลย นี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นจริง ทั้งในแง่เศรษฐกิจและสังคม และมันกำลังจะกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุด เป็นหัวใจของการเลือกตั้งปี 2569 ที่จะถึงนี้เลยครับ เลข 1.0 ที่เห็นอยู่นี่คืออะไร มันคืออัตราการเกิดของผู้หญิงไทยหนึ่งคนโดยเฉลี่ยตลอดชีวิตครับ ซึ่งตัวเลขที่ประเทศหนึ่งจะอยู่รอดได้แบบที่ประชากรไม่หดหายไปเนี่ย มันต้องอยู่ที่ 2.1 ครับ แต่ของเราเหลือแค่ 1.0 ต่ำมากขนาดไหนนะหรอครับ ก็คือเราอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ที่กำลังเจอปัญหาสังคมสูงวัยแบบหนักหนาสาหัสเลย และไอ้คำว่าสังคมสูงวัยระดับสุดยอดเนี่ยนะครับ มันหมายความว่าประชากรกว่า 1 ใน 5 ของประเทศ จะเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปี และที่น่าตกใจคือ ภายในปี 2569 ที่จะถึงนี้แหละครับ ประเทศไทยจะก้าวข้ามเส้นนี้ไปอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลๆนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความท้าทายครั้งใหญ่ยักษ์ของชาติเราเลย โอเค แล้วสึนามิประชากรที่ว่าเนี่ย ผลกระทบของมันเป็นยังไงกันแน่ มันสร้างแรงกดดันหลักๆ ให้กับประเทศเราอยู่ 3 ด้านใหญ่ ๆ เลยครับ ด้านแรกเลยก็คือกำลังแรงงานของเรากำลังหดตัวลงครับ คนทำงานน้อยลง ก็แปลว่าพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็น้อยลงตามไปด้วย 2 คือ ภาระของคนวัยทำงานมันหนักขึ้น ลองนึกภาพดูนะครับ คนทำงานน้อยลง แต่ต้องดูแลผู้สูงอายุที่เยอะขึ้น และสุดท้ายที่หนักที่สุดเลยก็คือ แรงกดดันทางการคลังครับ คือรัฐต้องจ่ายเงินสวัสดิการให้ผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกับฐานภาษีที่มันเล็กลงเล็กลง เพราะคนทำงานน้อยลง แล้วพอเจอปัญหา 3 ด้านที่ว่าเข้าไป ผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่คือเห็นภาพชัดเจนเลยครับ เขาคาดการณ์กันว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ ศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยหรือ GDP เนี่ย จะเหลือแค่ 1.6%ต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาอื่น ๆ ที่เขาควรจะโตได้สัก 4-5%ของเรานี่คือแทบจะหยุดนิ่งเลยนะครับ เอาละครับ พอเจอกับโจทย์ใหญ่ขนาดนี้ สนามรบแรกที่แต่ละพรรคต้องมาสู้กันในการเลือกตั้ง ก็คือเรื่องนี้เลยครับ สมรภูมิเปลครับ หรือก็คือจะทำยังไงให้คนอยากมีลูกมากขึ้น ซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยมีแนวคิดต่างกันคนละขั้วเลย ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือมันเห็นภาพชัดเลยว่าแนวคิดมันต่างกันสุดๆ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเน้นให้เป็นเงินสดระยะสั้นไปเลย อย่างพรรคพลังประชารัฐกับไทยสร้างไทย ก็คือให้เงินอุดหนุนกันตรงๆเลย ตั้งแต่ตอนท้อง ตอนคลอด ยันเงินดูแลลูกรายเดือน ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างพรรคประชารัฐเขามองไปที่โครงสร้างพื้นฐานระยะยาวครับ คือไม่ได้ให้เงินสด แต่ไปสร้างระบบรองรับแทน เช่น สร้างศูนย์เด็กเล็กคุณภาพดีๆ ราคาไม่แพง เปิดนานๆ เพื่อให้พ่อแม่ โดยเฉพาะคุณแม่ กลับไปทำงานได้สะดวกขึ้น คือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอในระยะยาว โอเค เรื่องเด็กเกิดใหม่นั่นเป็นเรื่องระยะยาว แล้วระยะสั้นล่ะ นี่แหละครับ คือสมรภูมิต่อมา สมรภูมิแรงงาน เพราะในเมื่อจำนวนคนทำงานมันน้อยลงทุกวันๆ ทางรอดเดียวของเศรษฐกิจก็คือ คนทำงานที่เหลืออยู่ต้องเก่งขึ้น ต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือที่เขาเรียกกันว่า productivity สูงขึ้นนั่นแหละครับ แล้วแต่ละพรรคเขามีไอเดียเรื่องนี้ยังไงบ้าง ไปดูกัน เริ่มที่พรรคเพื่อไทยก่อนเลย วิสัยทัศน์เขาชัดเจนมากครับ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ คือเขาเดิมพันกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยนะ ตั้งเป้าอบรมคน 20 ล้านคน ให้เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อย่างอาหาร ดนตรี เกม เรียกว่าเป็นการสร้างแรงงานกลุ่มใหม่ที่มีรายได้สูงขึ้นมาเลย ส่วนพรรคประชาชนมาคนละแนวเลยครับ เขาจะเน้นแบบจากล่างขึ้นบน คือไม่ได้ไปสร้างอุตสาหกรรมใหม่ แต่ไปเสริมความแข็งแกร่งให้ของเดิมที่มีอยู่ อย่างแรกเลยคือแจกคูปองเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้คนทำงานไปเลือกเรียนเพิ่มทักษะที่ตัวเองอยากเรียนได้เลย 2 คือไปอุ้ม SME ซึ่งเป็นนายจ้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และ 3 คือไปเสริมเรื่องสิทธิแรงงานกับค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือไปเสริมรากฐานเศรษฐกิจเดิมให้มันแข็งแรงขึ้นนั่นเอง ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีกลยุทธ์ที่เจาะจงมากๆเลยครับ คือเขาบอกว่าถ้าบริษัทไหนจ้างพนักงานที่อายุเกิน 60 ปี ค่าจ้างของพนักงานคนนั้นเนี่ยเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เป็น 2 เท่าเลยนะ ก็คือจูงใจให้บริษัทอยากจ้างผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ให้อยู่ในระบบต่อไป เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาถึงสมรภูมิที่ต้องบอกว่าดุเดือดที่สุด ใช้งบประมาณเยอะที่สุด และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดแล้ว นั่นก็คือ สมรภูมิไม้เท้า หรือก็คือนโยบายบำนาญสำหรับดูแลผู้สูงอายุหลายล้านคนในประเทศนี่แหละครับ มีคนเปรียบเทียบไว้น่าคิดมากครับว่า การเลือกตั้งครั้งนี้มันกลายเป็นสงครามบำนาญที่คำสัญญาที่ให้ไว้ อาจจะช่วยคนได้ทั้งรุ่น หรืออาจจะทำให้ชาติล้มละลายได้เลย โอ้โห คือมันเป็นประเด็นที่มีเดิมพันสูงมากจริงๆครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงกับอนาคตทางการคลังของประเทศเลย ทีนี้มาดูตัวเลขกันจะๆเลยครับ จะเห็นเลยว่าแต่ละพรรคให้คำสัญญาเรื่องบำนาญต่างกันเยอะมาก อย่างพรรคประชาชนเริ่มต้นที่ 1,200 บาท ค่าใช้จ่ายต่อปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ล้าน แต่พอเป็นพรรคไทยสร้างไทยกับพลังประชารัฐที่ให้สัญญาไว้ที่ 3,000 บาท หรืออาจจะถึง 5,000 บาท ตัวเลขค่าใช้จ่ายมันพุ่งไปถึง 500,000 ล้านบาทหรือมากกว่านั้นอีก ประเด็นคือไอ้ตัวเลข 500,000 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ มันคือเกือบ1 ใน 4 ของงบประมาณแผ่นดินทั้งประเทศเลยนะ กราฟแท่งนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ ลองดูแท่งซ้ายนะครับ นั่นคือค่าใช้จ่ายของนโยบายบำนาญที่สูงสุด ประมาณ 500,000 ล้านบาท ทีนี้มาดูแท่งขวา นั่นคืองบลงทุนของประเทศทั้งปี อยู่ที่ประมาณ 600,000 ล้านบาท ซึ่งงบลงทุนนี้คือเงินที่เอาไว้ใช้สร้างถนน สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล คือสร้างอนาคตของประเทศทั้งหมดนั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าเงินมันก้อนใหญ่ขนาดที่ว่าแทบจะกินงบลงทุนของชาติไปทั้งก้อนเลย สุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็สรุปได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนทางแพร่งจริง ๆ และมันคือทางเลือกระหว่างสองวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทางเลือกที่ว่าก็คือ ระหว่างวิสัยทัศน์แบบประชานิยมระยะสั้น กับวิสัยทัศน์แบบปฏิรูปโครงสร้างที่ยั่งยืนครับ แบบแรกคือ เน้นแจกเงินสด ให้เงินอุดหนุนเลย มันเห็นผลทันที ถูกใจคน แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงทางการคลังมหาศาล และมันไม่ได้แก้ปัญหาที่รากเหง้า ส่วนแบบที่ 2 จะเน้นไปที่การลงทุนระยะยาวกับคน กับโครงสร้างพื้นฐาน มันอาจจะซับซ้อนกว่า เห็นผลช้ากว่า แต่เป้าหมายคือเพื่อความยั่งยืนทางการคลัง และการเติบโตในระยะยาว และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่แขวนอยู่เหนืออนาคตของประเทศไทย ขณะที่ทุกคนกำลังจะเดินเข้าคูหาไปเลือกตั้ง คำถามมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า เราจะเลือกใครมาเป็นผู้นำ แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า คำสัญญาที่แต่ละพรรคให้ไว้นั้น แท้จริงแล้วมันมีราคาเท่าไหร่ และประเทศไทยของเราสามารถจ่ายเพื่ออนาคตแบบไหนได้จริงๆ